สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมได้ทีวีนะครับ เนี่ยจะมาเล่นเกมเทพนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อาจจะไม่มีลิงก์ก็ได้นะครับ กดไปที่ Play Store แล้วก็เขียนว่าเทพสระเอนอนหารแล้วก็พอพานครับ โอเคครับ <coughs> มาเลยกันเลย ก็ผมเลือกเป็นตัว ใช้ดาบอย่างนี้นะ มันมี3ตัวก็คือตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวใช้ดาบแบบ อย่างนี้แล้วก็ตัวใช้ดาบ แบบตัวอ้วนหน่อยครับ เป็นแทนกับอยู่ในรู้จักถ้าใครรู้จัก RV ก็ คล้ายๆกับมอลอดครับ คล้ายๆกันนะมอลอดอะ อะไรเนี่ยตัวตูดอ้วน อ๋อ ตบได้ตบได้ครับตบได้ตบได้ อาจจะเป็นสกิลเดลา เยี่ย ทำดีด้วย คอมโบคอมโบคอมโบ คอมโบ ตบ เอาพันแมนจังหวะนี้ต่อแล้ว แค่นั้น โอ้ยแล้วก็เดินได้ตึ๊ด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  เคจะเปิดตรงนี้กับตรงนี้ โอ้โหรองเท้ามือสังหาร ไปกับเมือง อุ้ยตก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  โอเค ไปไปไป อัปเกรดแบบอะไรอัปเกรดอะไร เกรดแต่ประเดี๋ยวไม่ ผมไม่อยากใช้เพชรเลย นี่แหละ ใช้ อันนั้นผมไปอัปเกรดแบบอัปเกรด ยา ยังไม่ได้หมวกสีลมเลย เฮ้ยไม่มีเฮ้ยเอาสีนี้บ้างดีกว่า ขอมีฮะ เย้ยิงส่วนน้ำคอ เว้ยเอ้ย อยากได้เนี่ย ตายลง ไม่มีทาง อาจจะไม่เล่นเรียนอะไรมาก็ขอ อภัยครับก็แค่นี้แหละบ๊ายบายเพื่อน